ทำงานก็อยู่กับรู้ได้ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ต้องมา เก็บงานรถออกนะครับวันจันทร์รถจะ ส่งลูกค้านะครับ อดีตผมเป็น ช่างประกอบ ตัวถังรถ10 ล้อนะครับ อยู่ที่ SKT Trailer นะครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อ ทำงานก็อยู่กับรู้ได้นะครับ อยู่กับรู้ รู้ที่เป็นธรรมชาตินะครับ รู้ที่ไม่ต้องใช้ภาษา รู้ที่ไม่ปรุงแต่งนะครับ ในขณะที่เราทำงานนะครับ เราก็อยู่กับรู้ได้นะไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่วัดหรือที่ไหน นะครับ มันอยู่กับรู้ได้ทุกที่นะครับ รู้ในที่นี้คือรู้ที่อิสระนะครับรู้ที่ไม่ต้องใช้ภาษา รู้ซื่อๆนะครับ รู้ซื่อๆที่ครูบาอาจารย์ท่านชอบพูดกันนะครับ รู้ที่มันไม่ต้องใช้ภาษา อยู่กับ ความจริงนะครับ ปกติเราเนี่ย รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่เป็นกับไม่มีใครมาอธิบายให้เราเข้าใจถึง อาการที่มันรู้ซื่อๆรู้ที่มันไม่ต้องใช้ภาษา มันรู้โดยธรรมชาตินะครับ รู้ที่มันเป็นอิสระนะครับ รู้ที่ไม่ใช่รู้แบบที่เป็น สิ่งปรุงแต่งนะรู้แบบปรุงแต่งก็รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูบรรยากาศในพื้นที่ทำงานนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ทำคลิปได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมี ช่างมาทำงานนะครับ ผมก็ พาทีมงานมาทำงาน นะครับ นี่ครับ อยู่กับรู้นะครับ อยู่ที่ไหนก็รู้ได้นะครับ ไม่จำเป็น รู้ตั้งแต่ตื่นนอน ยันเข้านอน รู้แบบธรรมชาติ ถ้าเกินนั้นก็คือหลงรู้นะครับ ธรรมะไม่ต้องใช้ภาษาอะไรมากมายครับ ปฏิบัติอยู่กับการทำงานนี่แหละ มีเวลา ก็ไปสนทนาธรรมกับ พระมั่งหรือท่านผู้รู้บ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มีเสียงบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก ลูกน้องหรือทีมงานกำลังทำงานอยู่ แต่ก็อยากมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่า ธรรมะมันเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆ เมื่อเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปวัดหรือไป หาที่สัปปายะที่ไหน ที่สัปปายะมันเกิดได้ทุกที่ไม่ว่าจะมีเสียงดังขนาดไหน ถ้าใจเราไม่เข้าไป หวั่นไหวมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้แหละ หลายคนสอดแสวงหา พื้นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นศูนย์ปฏิบัติธรรมใหญ่ในใจของตัวเองสักครั้ง ใครว่าตรงไหนดีครูบาอาจารย์เนี่ยตรง ครูบาอาจารย์ตรงไหนดีก็ไปกัน นะครับ ต่อไปเราก็ย้อนกลับมาดูเนี่ยฮะ สถานธรรมใหญ่ในใจเรานี่แหละ ไม่ต้องไปไกลนะครับ ดู อยู่ที่ศูนย์ธรรมนี่แหละอยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติใหญ่ในใจเรานี่แหละ นะครับ มันไม่ต้องไปฝึกอะไรมากหรอกครับธรรมะ อยู่กับรู้ รู้อะไรอ่ะรู้ละรู้ละไปไม่ใช่รู้ จับตัวรู้ไว้มันก็ผิดทางนะครับไม่ใช่ทางนะครับ เรารู้เพื่อละนะครับ ทุกอย่างนะเห็นเพื่อละรู้เพื่อละ จำเพื่อละนะฮะ ดูเพื่อละ นะฮะ ทุกอย่าง มันง่ายไหมครับธรรมะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ มันดูใจตัวเองแค่นั้นแหละไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอกธรรมะ อยู่ที่ใจเรานี่แหละ ช่องว่างในที่แคบๆนะครับ มันพิจารณา ออกนอกจากเหนือจากนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ต้องอยู่ในกายในใจเรานี่แหละธรรมะ พยายาม สังเกต จิตใจตัวเองบ่อยๆนะครับ แต่ไม่ใช่จดจ่อนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกธรรมะ ถ้าอยากหลุดพ้น ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะ อยู่ที่ใจตัวเองนี่แหละอยู่ที่กายใจนี่แหละ แต่หาที่อื่นไม่หลุดหรอกครับ แต่เมื่ออยู่กับใจกับกายตัวเองมันจะเห็น พฤติกรรมนะความคิด นึกคิดอารมณ์ของตัวเองนะครับ เห็นแล้วก็สลัดนะเห็นแล้วก็สลัด หรือว่าปล่อยอะไรที่เขาพูดกันนั่นแหละ ง่ายไหมครับธรรมะไม่ได้ยากเลย อยู่กับที่ไหนก็ฝึกธรรมะได้ อยู่ในบ้านอยู่ในครัว อยู่ในไร่อ้อยไร่มัน รู้ได้หมดทุกคนแหละ
ขณะนี้เวลา 12:00 น.
คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องเคร่งเครียดนะครับธรรมะ สบายๆ นะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ